การมิ팅ของเด็กๆทั้ง12คนเป็นไอ้บ้านะนะขอบคุณมากวันนีออ้วันนี้ก็เป็นงาน first fan meeting ครั้งแรกของเรา12คนนะคะก่อนที่ก่อที่เราเสร็จที่เมืองไทยแล้วเราก็จะเดินทางไปเอเชียทัวร์จะเป็น8ประเทศบอกกันหนึ่งคืบราซิลกันแล้วแต่หลังจากวันนี้ไปค่ะก็แก้ครับพี่ไปแก้เป็นยังไงครัวันนี้นความสำเร็จของ,ของพวกเราตตั้ง ได้ข่าวว่าวันนี้สินสอบเยอะอมีตามในเอ็กซ์ก็จะมีแล้วว่าเตรียมสินสอบไว้ให้ลูกชายป่าแล้วนะอะไรอย่างนี้ไปกาบเซ็ตนี่ีคนสบายเป็นลูกสบายเยอะค่ะลูกสบายเต็มไปหมดเลยตอนนี้ถึงขั้นได้ข่าวว่ามีดอกไม้เงินมาถึงพ่อกับแม่แล้วเป็นอิีเพื่อนเรียกว่าเรียกว่าสินบนเลยดีกว ผมไม่ได้ยินกับพิกแต่คือแบบกับแต่มีครั้งแรกก็ถือว่ามั่นใจโอเคนะครับก็แค่นี้ก็ดีใจแล้วครับเต้นเต้นค่ะเต้นเต้นแล้วก็ต้องบอกว่าก็เป็นงานแฟนมีทที่เป็นแบบสไตล์แบบพวกเราเนาะก็จะมีความจัดเต็มแบบเกินเลยไปบ้างนิดหน่อยจัดเต็มมากเลยครับงานแฟนมีทปกติที่เราอาจจะเห็นเห็นว่างานแฟนมิสเน่ยนะอาแต่ว่าตรกงอะไรไป เรามีเรามีแบรนด์เชนทรูบิทเราแบกอะไรไปเยอะเราเราก็ทุ่มทุ่มทุนสร้างแต่ว่าปัญหานอกเหนือยเป็นการทุ่มทุนสร้างแล้วว่ามันจะเป็นเรื่องของ12คนนี้ค่ะที่เขาก็จะต้องคอยมาทุ่มทุนไปกับพวกพี่ด้วยผมว่าเด็กๆจากไอจีสตอรี่ของพี่จอห์นเอพีเอเองเด็กซ้อมหนักมากค่ะแล้วซ้อมก็มาหนักมากกว่าจะถึงวันนี้แต่ละคนจะกว่าจะถึงวันนี้เป็นยังไงบ้างเอาเร็วส่วนตัวผมก็ ได้ผ่านอะไรไปเยอะแยะเหมือนกันทั้งการแสดงแล้วก็การเต้นการร้องครับคือคือผมเนี่ยก็เคยอยู่ในวงการมามาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่เคยมาถึงจุดนี้แล้วก็เหมือนโปรเจกต์พีีเบฟเนี่ยเป็นประตูสู่สวรรค์อันใหม่ของผมได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆด้วยครับทั้งการการแสดงการเต้นการร้องอะไรเงี้ยเหมือนได้อัปเกรดสกิลตัวเองไปเยอะมากครับแล้วก็ดีใจที่มีแฟนมาหาวันนี้ก็ออกมา โมชโนลอีกแล้วความพิเศษของคาเรียกนี้เตียวปากเป็นแฟาผมเตรียวไปสามคำครับเราเน้นคําว่าชำอ่าไี่้งลุกมือมือมือตัดนะมือก็เราจะเน้นว่าสัตว์เลยนะชำเพ่แล้วก็อาเสียวแล้วกันไปเอเอาไงมันดูจเคอนเสิร์ตนี้มันกี่ชั่วโมง โคง้งายาวมพราะเา็นรรมะเลยนะแม่เราเรามีโชว์เยอะนะครัลับูลับูก็เรียกได้ว่าพอมาอยู่กับเพจพี่ชอนเนี่ยเห<อ>มือนผมได้ทำอะไรใหม่ๆอีกครั้งหนึ่งอีกแล้วตอนแรกคือการได้ไปถ่ายทำเร่อซีรีส์อันนี้ใหม่แล้วอันนี้พอมาจุดนี้เพิร์สแฟนนี้ก็ใหม่ไปอีกแบบนะครับได้มาริม <c oughs> รสถึงการบแรบแรบแ ใกล้คำว่าศิลปินเพิ่มเป็นอะไจับความใหม่มันใหม่ขนาดไหนครับโ้ยก็สปอยด์ซิสควอยด์ให้เราฟังซิคุณเอ่อคุณแม่ก็น่าจะสปอยด์แนวจีค่อนข้างเยือก็ได้โผมไปซ้อมมันจะโอ้ยจอก็ค่อนข้างสาหัสในการทำวันนี้ออกมาให้ดีที่สุดให้คุ้มค่ากับทุกคนที่จะมารอดูครับคือเขาบอกว่าวันนี้พูเป็นสายแดงไม่ก็ว่าไป่กลัวไป เอาต่อไปไหมคะครับผมโอ้ก็คือหัวเลยเพราะว่าเราต้องอัพสกิลแบบว่ามากกว่าน้องๆเขาเพราะว่าเรามันเป็นอะไรที่เราไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ก็หลายงานที่พวกเราไปกันมาเนี่ยเราโชว์กันมาเราก็รู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างที่ต้องอัพขึ้นเรื่อยๆแล้วงานเนี่ยมันเป็นงานใหญ่เรารู้สึกว่าต้องตามให้ทันเด็กๆจริงๆ่จะได้เห็นอะไรววา วันนี้เรียกได้ว่าว้ากันทั้ง12คนเลยดีกว่าอาเพราะว่าแม่กับพ่อเตรียมมาให้แบบอย่างที่พาไปบอยครับทำใช่ชรับมีแพทย์ซ่อมล่างไหมครับอ่าซ่อมๆจริงๆแหละครับผมก็ม,มาถึงวันนี้นะครับเพราะว่าหลังจากไฟนอด EP ไปครับเราก็กลับมาซ้อมกันอย่างหนักหน่วงครับล้ว่อแ,แบบนี้ถึงวันที่เราจะได้โชว์และปล่อยของอย่างเต็มที่ลว ก็ร es es ู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้โชว์ให้กับแฟนทุกคนครับไงก็ฝากติดตามได้เลยนะครับแบบกาแฟกับเต้นมากมาเยอะมาเยอะเข้ามาเยอะเข้ามาชิคชพร้อมยังไงบ้างคู่นี้คู่นี้พร้อมยังไงจริงๆโชว์ทุกโชว์ของพวกเราทุกคนเนี่ยมีอยู่ หลากหลายเพลงมากแต่โชว์ของพี่ชายร้ายเนี่ยก็บอกว่าวันที่9กุมภาพันธ์ว่าสุดแค่ไหนวันนี้น่าจะสุดมากกว่าต้องถามว่าความสุดมันไปขนาดไหนความสุดไปขนาดไหนอาจจะเรื่องของการพูดโอ้โชหโชว์ดีๆรอรู้กันพูดของพี่ชายร้ายโอ้โหเป็นพักษะที่อเก่งมากใช่แม่บอกว่า ปักบ้างนะนี่ก็ขอรับรองเลยนะครับว่าโชว์ของทุกโชว์เลยนะครับคือพวกเราเนี่ยตั้งใจ้องแล้วก็ตั้งใจที่จะสื่อแบบสื่อสารให้คนดูเข้าใจมากขึ้นว่าเพลงเนี้ยต้องการสื่อสารอะไรหรือว่าอยากต้องการอะไรจากคนดูอะไรก็อยากให้ทุกคนแบบว่ารับชมโชว์อย่างมีความสุขนัดนัดนัดแล้วเสียปิง์มาก ด้วยวัย้วก็น่าจะเป็นเรื่องของกันดูกระมืออะไรอย่างเงี <laughs> ้ยกระดูกระมื้อกระดูกระมือแบบโตไม่เอื้อแต่ว่าเราก็เต็มที่ครับซ้อมเต็มที่ทำทุกอย่างเต็มที่เพื่อที่จะมามอบความสุขให้กับคนอืครับสำหรับผมก็ถึงแล้ว่าที่เบฟจะจบไปแล้วซีจบไปแล้วแต่ว่าหน้าที่ของเรายไม่จบคือ,อนะวันนี้ก็มีที่เบฟเฟิร์สแฟนมีดนะครับยังมีพรุ่งนี้อีกนะครับแล้วก็ยังมีไปทัวร์ที่ เอเชียอีกต้องหลายเมืองนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยครับพวกเราจะตั้งใจซ้อมต่อไปทุกหน้าทีต่อไปครับอันนี้เดี๋ยวแกงข้างหลังขาดไม่ได้นะหลังขาดพวกเขาไปหมดสีสันหายไปหมดเลยเออมันยังไงันนี้มีอะไรมาแบบปั่นทวนให้เราได้แบบตรงนี้ว่าขายเลยครับหายเลยคือผมไม่อยากพูดเยอะนะ อกว่าผมนี่ถ้าเรื่องเรื่องการเต้นนี่ผมเริ่มเริ่มจากศูนย์นะแล้วผมซุ้มซ้อมมาเนี่ยเดือน2เดือนเนี่ยผมก็ได้รู้เลยนะว่ามันก็ยังศูนย์อยู่รอเล่นรออันนี้คำถามคำถามก็ก็เดี๋ยวรอดูครับแล้วผมก็เต็มที่ครับก็เหลือเชื่อก็เหลือเชื่อแน่นอนถ้าตอนที่พวกเราแบบซุ่มซ้อมกันมันลายหยามยาวนานตั้งแต่แบบจบไฟนอลอีพีไปครับก็พวกเราก็มีความแบบพวกเราพยายามกันมากแล้วก็ตั้งใจมาก ที่จะมาแฟนมิตในวันนี้ครับก็รอดูได้เลยครับว่าจะมีโชว์อะไรที่แบบพิเศษมากกว่าโชว์ที่เคยโชว์ไปแล้วหรือเปล่าคือผู้ชายหลายๆที่เขาบอกว่าฟยวอะเดี๋ยวคุณเจอเวไดอเชื่อของผมเจอแน่เดี๋ยวก็รอดูว่าจะสิ่งนีดกันเปิดก่อนไม่ได้เปิดเสมอไปแล้วผู้ชายหลายๆตอนช่วงไฟนวีพีอะยังไม่ได้ปล่อยของสุดนะวันนี้ปล่อยสุดแน่เพราอคาดหวังแล้วนะ เฮ้ยคาดหวังคาดหวังไม่ผิดหวังเฮ้ยแล้วผิดหวังแล้วโดนปุ๊บใช่อย่างไทยใจะกันเรียกว่าหัวหน้าองเราก็ตั้งใจเต็มทีแต่ก็เพราะว่าเดืวยนีกจีบคนถ้าตั้งใจหมดให้โชว์มาดีแล้วก็แต่ละโชว์ก็มีหลายะาคาที่แตกต่างกันในการสื่อในการเพลงแต่รับรองครับว่าสนุกเอ็นจอยแล้วก็อย่างที่พี่ดาเวิลด์คูดครับชามแน่นชามอยากรู้ว่าน้องๆมีส่วนร่วมอะไรกับแฟนมิ้น ถ้าเรื่องเพลงรู้สึกว่าก็จะมีการเหมือนแต่ว่าเขาจะให้โจทย์มาว่าน้องอยากได้เพลงอะไรอะไรเลยแล้วเราก็จะพิกขัพไป3เพลงแล้วเขาก็จะมาซีเล็กว่าเพลงไหนที่เหมาะกับน้องๆอะไรอยงเ้ยก็เป็นโชว์โชว์พิเศษแต่ซ้อมมาทั้งหมดในพาร์ทไหนรู้สึกว่ายากที่สุดสำหรับเทุกคนแล้วมันท้าทายมากๆเลยถ้าจริงจริงจริงก็พอเป็นคน12อเป็น12คนนะครับเป็นหมู่มวลที่แบบหลายคนเนี่ยก็เวลาที่เราทําการซ้อมเต้นนะครับมันก็จะต้อง มีการต้องเพียบพร้อมเพรียงต้องแบบเอาจริงเวลาเวลาซ้อมก็ต้องแบบสเกลกันซิงต้องต้องแบบเอาจริงเท่าเทียมกันอย่างเงี้ยตรงเนี้ยคือจุดที่ท้าทายครับแต่แต่ว่าวันนี้ผมก็มั่นใจว่าพวกเราเดือดเดือดแรผมมั่นใจไว้ก่อนองานที <c oughs> ่จะมีเสียน้ำตาอีกไหมเออทุกงานก็แบบมีความแบบ อาจจะเป็นหัวร้อจนน้ำตาไหลก็ได้น้ำตาไม่ไหลนะาเเยอะอ้าปูคาเวลเป็นบ้านนตกใจตกตความสนุกตตอควสนุกวันนี้เนี่ยผมแดนี่แล้วก็ต้องไปเจออีกหลายหลายองชายศิริลัตพี่รู้เขามี เรียกบะหมี่ก่อนเลยบะหมี่บะหมี่พร้อมจะเข้าไปดูโชว์ของพวกเราหรือยังคือพวกเราเนี่ยเตรียมไว้ด้วยความตั้งใจแบบเหลือร้นเออเราอยากจะทําให้บะหมี่เนี่ยมีความสุขมากที่สุดในวันนี้ขอให้ปล่อยใจฟรีๆแล้วก็เอ็นจอยไปกับโชว์ของพวกเราครับสนุกแน่นอนครับครับผมเก่งนะผมไมต้องเสริมอะไเลยคุณนั่นนั่นนั่นคแฟน Um, so I want to say, you know, it's, it's, it's a pleasure to be here right now, in our first ever fan meeting of Pit Baik. and um, we are just getting started. This is day one, so if you enjoy the show, you know, come tomorrow as well. <laughs> and yeah, this is, uh, you know, the Pit Baik, the series just ended, but this just this is the new beginning of Pit crew. We're gonna go to Asia too as well, but we start here in Bangkok. Thank you. Okay. Are so Ready. 3 2 1พร้อม ็ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณมากมากจริงแล้วก็ตลอดหนึ่งปีที่แบบผ่านมาเนี่ยต้องบอกว่าพวกเราแล้วก็น้องๆทุกทุกคนนะครับรับรู้ถึงแบบความรักเนาะแล้วก็ความแบบขับพอรทตทุกอย่างนะครับก็พยายามจะดูแลน้องๆให้ดีที่สุดแล้วก็ให้น้องๆเป็นวันนี้เราเราที่ผ่านมาหลยววายขั้วเป็นนักสแสดงเนาะ วันนี้เราพยายามสร้างให้เขาเป็นศิลปินที่เป็นตัวจริงมีความสามารถจริงๆมีเพื่อฟอร์เมนซ์ที่ดีจริงๆนะครับแล้วก็อดทนรออีกนิดนึงจบวันนี้เราจะออกไปเอเชียทัวร์กันนะครับแน่นอนแล้วก็ก็คงมีอะไรดีๆตามมาขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะคะ <c oughs> ที่รักแล้วก็เอ็นดูทั้ง12คนนะคะก็อย่างที่พีเอสบอกตะกี้นี้ว่า เราตั้งใจจะสร้างคนที่มีคุณภาพให้กับวงการเนาะเพราะฉะนั้นเด็กๆเรานีเขาไม่ได้เรียนแค่เรียนรู้ในเรื่องของการแสดงซ้อมร้องซ้อมเต้นอย่างเดียวแต่ว่าเราได้เรียนรู้ชีวิตเต็มที่กันด้วยนะคะก็หวังว่าหวังว่าก้านี้ก็ยังจะเป็นเก้าวแรกๆแล้วคงจะมีเก้าต่อๆไปของพวกเขาทั้ง12คัวนี้ก็ฝากสนับสนุนด้วยนะคะอบคุณมากมากค่ะขอบคุณค่ะทุกคนยืนที่ Welcome to Star Society